สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ผัดหมี่ครับแซ่บๆสวัสดีครับ ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ที่เขามาติดตามรับชมรับฟัง ฝากในเด้อครับ ช่องอาชาพากิน ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ขอโทษขออภัย ถ้าเกิดเว้าสิ่งใดที่บ่สมมาพาควรที่เว้าบ่เพราะ มาครับแซ่บๆนำกันผัดหมี่ของป้าคนข้างบ้านฮะอืมแซ่บๆครับ <coughs> ผัดหมี่เจ วันเกิดป้าไปเฮ็ดไปวัดครับ ได้โอกาสโดนๆได้กินเที่ยอืมอืมจับครับจับอืม <coughs> ปกติแล้ว ผัดหมี่เนี่ยได้กินหลายๆนะครับ แต่นี่เป็นผัดหมี่แบบเจครับสูตรเจ เตรียมพร้อมรับการกินเจอืมอืม อืม ผัดหมี่ <coughs> ลองกินคำใหญ่ๆบ้างนะครับเด้อ ถ้าคนนั้นบ่ดีหลีเสือครับ อื้อหือ ด้านบ่พออยู่ ไปขอไหม จะไปขอไมค์ก่อนเด้อครับเด้อ ขอบบุญขอบคุณครับฝากกดติดตาม ช่อง YouTube ช่องอาชาพากินนี่ด้วยครับเด้อ ขอบบุญขอบคุณหลายๆครับพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่ครับ